ใส่อาใช่ป่ะแกเห็นทุกอย่าง
ไม่พี่โอเค
พี่โอเคใช่ไหม
ถามว่าโอเคไหมอ่ะผู้ชายมันไม่มีคำว่าโอเคหรอก
สวัสดีค่ะ
<laughs> ผมเจ้าของช่องครับไม่เป็นไรให้เขายึดช่องให้เขาเปิดงานอ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเป็นตัวละครวันนี้ ตัวละครเขาเรียกว่า
ตัวละครรับ
คนนั้นแม่นไพ่
วันนี้มันจะมีอันนี้นิดนึงใช่ไหมมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมี prop
มี prop
เออ
ถ้ามาแบบปกติเนี่ยโลกมันก็คือเขาก็เฉยๆอ่ะแต่พอดีว่าพี่ชายผมเนี่ยเขามีปมเว้ย
มีปมกับ
มีปมกับ
ใครคะ กับคนขับบิ๊กไบค์เพราะว่า
คนขับบิ๊กไบค์เนี่ยเขาเคยมาจีบนั่งเห็นมากเลย
อ้าวแขกรับเชิญอยากออกช่องอ่ะ ก็คือคนขับบิ๊กไบค์เขาเคยมาจีบพี่สะใภ้เราใช่ไหม
วันนี้เราก็เลยจะเอาแก๊งบิ๊กไบค์ไปถล่มเขา
เอาแก๊งไปถล่มเขาเราก็ต้องมี prop นิดนึงเราก็ต้องลงทุนนิดนึงเราก็ต้องลงทุนไปเช่ารถมานะคะซึ่งแบบ รถมันก็ต้องแบบมูลค่าค่อนข้างแพงอ่ะไม่งั้นมันจะ
ประมาณ500 ล้านได้
เฮ้ยไม่ถึง ประมาณแบบประมาณ1.3 ล้านอ่ะ1.3 ล้านรุ่นอะไร
โอเค
รุ่นอะไร
รุ่นอะไรดีวะ
ไม่1.3 ล้านแบบอ่ะ1.3 ล้าน
อ๋อ1.3 ล้านใช่ไหม คือร้านแรกไปก็ไม่มีร้านสองไปเจออีกที1.3 ล้าน อ่ะคลื่นคลื่นคลื่น
เราก็มีพร้อมนิดนึงเราก็ไปเช่ารถมาค่อนข้างแพงแหละ ก็คือจะต้องเป็นแบบคลาสใหญ่เลยคลาสแบบไปถึงแล้วคือแบบโอ้ พี่ชายจะอะไรต้องแบบว่ามีเครื่องอ่ะจะต้องแบบเล็งนิดนึงอ่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแขกรับเชิญเรามากับรถอะไรอันนี้เราไปเช่ามาเลยนะเราบอกให้
เช่าเหรอ
ใช่เราเช่ามาเลย
คนคงจำหน้าได้ คลิปคุ้นหูคุ้นตา
ไม่มึงจะไม่พูดอีก
เอาล่ะวันนี้ภารกิจของผม
ทำไมต้องแอคอาร์ต
เราจะไปจีบเขาอะเราก็ต้องใช้เสียงอย่างนี้สิ
ใช่เหรอ
ภารกิจวันนี้ ถ้าผมไม่ได้ตัวพี่ชื่ออะไรนะ
พี่ตาลพี่ตาล
ถ้าผมไม่ได้ตัวพี่ตาลนะนี่สภาพเนี้ย
ใครให้มึง
เอ้าก็
กูให้มึงไปแกล้งเขามึงจะไปตัวเขาทำไม
เราก็ต้องเข้าคอนเซ็ปต์เลยพี่เราก็ต้องปล้นมาเลย
ทำไมต้องเสียงหล่อกูไม่เข้าใจ
ปล้นหัวใจเหรอ
กูไม่เข้าใจเลย
ปล้นหัวใจมาเลยฮะ
ใช่
แล้วมึงคิดว่ามึงจะ
เขาไม่เอากูหรอก
มึงคิดว่ามึงแบบ
มึงดูสภาพกูนี่เป็นไงล่ะ
มึงคิดว่าแบบ พี่ชายใดๆจะแบบหึงมึงไหม
ไม่หึงหรอกแต่จะทำให้หึง
เอาให้เขาเลิกกันเลย
เอ้ามันก็คือภารกิจป่ะ
ภารกิจเอาเขาหึงไอ้เหี้ยไม่ให้เป็นเลิกกัน
ใช่ เอาเหรอ
อ๋อให้เขาหึงบอ
หึงโอเคโอเคโอเค
วันนี้คืออันนี้มึงกูไม่มีบริการอะไรให้มึงนะคือถ้าเกิดเขาเข้าชาร์จตัวมึงอ่ะมึงก็ต้องหา
นี่ไงล้านสามกูเนี่ยเดี๋ยวบิดเต็มที่เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องแขกรับเชิญของเราอีกคนหนึ่งน้องเจมส์
ไปตอนนี้น้องน่าจะรอนานแล้ว
รอนานแล้วแหละ แม่งพวกกูไม่เคยตรงเวลาเลย เป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ย
กูเล่นกล้องอยู่ มึงก็คุยไปดิ
เหรอคือพวกเราไม่เคยตรงเวลาเลยสงสารน้องเหมือนกันนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอน้องเจมส์ที่ตะวันนากันดีกว่า
ไปฮะ
ไปค่ะ ไป
เป็นไงครับ วันนี้เราเห็น หน้าค่าตาของ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แขกรับเชิญน่ะเหรอ
แขกรับเชิญของเราแล้ว
ยังจะเรียกว่ามันเป็นแขกรับเชิญ
เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
ดูมันแต่งตัวบอกว่าเนี่ยคอนเทนต์วันนี้นะมึงต้องไปจีบสาวนะเว้ยไปจีบพี่สะใภ้กูนะเว้ยแล้วพี่สะใภ้กูอย่างสวยเลย ดูมันแต่งตัวสิคะทุกคนตัดภาพไปดูเมื่อกี้ บอกเลยว่าไม่ไหวอ่ะ ผิดคอนเซ็ปต์ดิฉันมากเลย แต่ก็วันนี้ก็หวังว่าเราจะได้เห็นคนแบบ เราจะทำให้พี่เจไดหึงให้ได้แต่จะหึงได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า
หน้าตายขนาดนั้น
แกเป็นคนสนุกสนานมากอ่ะแกเป็นคนที่แบบไม่คิดอะไรนิ่งๆเราก็ไม่รู้อ่ะ
กดใครไม่ค่อยจะเป็น
เจอไปแล้วเจออย่างนี้ไปแล้ว
จะยังนิ่งได้อยู่เปล่า
เขาจะนิ่งได้อยู่ไหมหรือว่าเขาจะแบบ กลับไว้ว่าเฮฮาเซลเซลสนุกสนานไปด้วยอะไรเงี้ย จะเก็บทรงอยู่หรือเปล่าไม่รู้
จะเก็บทรงไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเราไปหาพี่สะใภ้กันเลยดีกว่าค่ะ
เอานะครับตอนนี้
เราเบาด้วยนะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเลย
เราอยู่ใกล้บ้านโคตร
อันนี้คือพี่สะใภ้แล้วนะคะคือพี่ตา สวยไหมบอกแล้วว่าสวยเคมาบอกเลยว่าสวยมาก
บอกเลยว่า เจ็บ
ไม่เราคิดว่าวันนี้โดนไหม
โดนตีนอะ
ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าพี่เกรงใจนี้ไหมจะ
อาจจะมีนิดนึง
อาจจะมีนิดนึงขอดูอาการหน่อยแล้วกัน
แต่ว่าถ้าสมมตินั่งก้มหน้าเล่นเกมก็ไม่แน่ใจอีกนะ
เดี๋ยวให้เจไปชงให้
เดี๋ยวไปชงเลยเดี๋ยวผมเป็นคนชงใช่ไหม
มันถามแล้วว่า มันจะมากันทำไมวะ
ถึงไง
ก็เลยบอกว่า
อ๋อ
เคยนัดกันไว้แล้วว่าจะมากินข้าวกัน
อ๋อ
ทันทีไม่เคยมา
ไม่เคย
ถ้าไม่ใช่วันเกิดวันอะไรอย่างนี้วันเกิด
ไม่มา
ไม่มาเลย
ไม่มา
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขับเดี๋ยวคลิปอาจจะขับรถไปกับเจไดก่อนแล้วก็จะทำเป็นโทรแบบโทรบอกเพื่อนว่านี่บ้านหลังนี้เดี๋ยวกูส่งโลไปเดี๋ยวมากันเลยอะไรเงี้ย
ต้องให้มันออกมาก่อนต้องให้มันออกมานั่งนอกก่อนแล้วค่อย
โอเคได้โอเคตามนั้นทุกคนไป
โอเคไปฮะ ไม่เอ๋ใส่กู
ทำไม
ก็เดี๋ยวต้องใช้อะเด็
ต้องใช้เพราะว่า
เดี๋ยวลบเอา
วันนี้ต้องไปทำไอ้อะไรวะพรีวิวรถให้เพื่อน วันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้เหรอคะวันนี้มากินข้าวค่ะ
ทำไมพูดเสียงดังเสียงเบา ไปพูดเสียงเบาขนาดนั้นคะ
วันนี้มาแกล้ง
มึงพูดดัง
วันนี้มาแกล้งพี่เกียง
ๆอ๋อ
จีบพี่ตาลต่อหน้าเขาไม่รู้ว่า
จะโดนส้นตีนไหม
เออโอเคไปถ่ายรูปกันหน่อยอ่ะ1 2 3โอเค
ส้มฉุน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วพี่
อืม
เอา
เออก็นั่นแหละ
มึงพี่รุ่นนะ
เออแล้วเรื่องถ่ายรูปพี่
ใครนะ
ลองติดต่อพี่ไว้ยัง
พูดไหนวะ
ได้ไลน์มาแล้ว เดี๋ยวพี่
ไอ้วุฒิไอ้คนที่มาเปิดเครื่องเสียง300,000ที่บ้าน
เดี๋ยวพี่ลองยืน
ใช่
โอ้โหนั่งก็ได้มั้ง
เครื่องเสียง300,000ใครวะ
แค่นี้เห็นแล้ว
ถ่ายอะไร
วุฒิไหน
ก็ถ่าย
กูต้องเข้ากล้องด้วยไหม
ไม่ต้องออกไปเลย
มึงแต่สีผมกูเด่นกว่าพี่เขานะ
ลองถ่ายมันก็ได้พี่ลอง
ใช่ใช่
อ่ะได้
มึงถ่ายไปให้ใครเนี่ย
เออถ่ายไปให้ใคร
ก็ถ่ายไว้เผื่อที่เราจะไป
เดี๋ยวพี่ลองถ่ายแล้วก็พี่ก็ดูว่ามุมกล้องเนี่ยได้
พี่ได้ข้างนี้พี่ได้ข้างนี้
สวยข้างเดียวเหรอ
ข้างเดียว
เหมือนกันเลยอะ ทำไมไม่เห็นชวนกูถ่ายเลยนะ
พี่เนี่ย
กูเป็นเพื่อนมึงมานานนะ ไอ้เฮียนี่แปลกๆไอ้สัตว์
เดี๋ยวถ่ายใหม่พี่เดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งพี่
ขออีกรูปนึง
จะต้องมายืนตรงนู้นปะ
มันย้อนแสงเหรอ
ไม่ใช่ มันไม่ชัดไม่โฟกัส
ไอ้วุฒิไหนวะ
ถ่ายดีๆดิอย่ามือสั่นดิ
วุฒิโคตรอะไร
มันอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงสัพยาใกล้ๆโรงพยาบาล
ใกล้โรงพยาบาลพี่ลองพี่
ใกล้โรงพยาบาล
เนี่ยพี่
กูขอดูด้วยได้ไหม
ได้ดิ
กูขอดูด้วยได้ไหม
โ
โอ้ไม่เห็นสวยเลยมึงถ่ายรูปพี่เขาไม่สวยอ่ะ
เออไม่มี Photoshop ไง
มือสั่นเลยเหรอ
แล้วพี่ได้สถานที่อ่ะ
กำลังคิดอยู่เนี่ยตอนนี้
แม่พี่เขามีที่ไหนพี่ตาลมีที่ไหม
พี่เหรอ
เดี๋ยวเป็นที่แบบถ่ายรูปอะไรเงี้ย
จะเอาแนวไหนก่อนดีกว่า
จะเป็นแนวเซ็กซี่อะพี่แบบว่า
กูชวนมึงมากินข้าวกันนะมึง
มานักแบบ
แบบริมหาดก็ได้พี่แบบริมหาดอะไรเงี้ยเป็นกระท่อมริมหาด
ก็ต้องไปนะ
มึงเอากระท่อมไปทำอะไร
ริมหาดเหรอ
ไม่เอาแนวไหนก็พี่ถามแนวไหน
เป็นแนวเซ็กซี่อะไรพี่
นี่ที่กูนั่งถามเนี่ย
ไม่จำเป็น
กูเสนอตัวเองเลยนะเนี่ยไม่มีใครถามกูบ้างเลยเหรอ
อยู่ตรงไหนก็ได้นะที่จริงถ้าเซ็กซี่อ่ะ
จริงๆหนูก็เสริมนมนะพี่ตาลเนาะแต่ว่าไม่สนใจหนูแหละ
เอ้ย
เอ้ย มันน่าค้นหาแล้ว
ได้ค้นหาอาจจะค้นไปแล้วไม่เจออะไรกัน
ลึกลับลึกลับ
ลับเกิน
ลึกลับลึกลับ
ก็แม่งกไง
ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้มาเลย
อ่ะโทษแม่อีกแล้วไม่เห็นเหรอของแม่เขาน่ะเต็มเลยเห็นป่ะเต็มเสื้อเลย อลังการ
แม่นี่อลังการบลึกกึบ
ไปออกกำลังกายไงอันไหนอยากให้ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่รูปที่มึงจะถ่ายกันอ่ะมันเป็นแบบไหนมันเป็นแนวไหน
มันก็จะต้องแบบเป็นแนวเซ็กซี่กูก็จะต้องแบบมีจัดแบบประมาณอย่างเงี้ยจัดคือจัด
จัดหรือจับ
จัด
ทั้งจัดทั้งจับอ่ะ
อ๋อ เหี้ย
ประมาณอย่างเงี้ย
มันเหมือนถ่ายนูดนะฟังไปฟังมา
พี่เขาจะโอเคหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องคุย
อะไรนะ
กูก็นั่งเก่งๆอ่ะคือมึงมาหานางแบบใช่ไหมที่มึงแบบอยากมา
นู่นแล้วแต่เขาดิตัวเขา
จริงเหรอ
อ้าวก็นมของเขาไม่ได้อยู่ที่ติดมือกูไว้นี่ ถูกป่ะ แล้วแต่
พ่อ
แล้วติดจิตใจความคิดเขาเลยอันนี้มันก็เป็นของเขาถูกป่ะล่ะ
อย่าใช้โทนเสียงอย่าใช้โทนเสียง
ถ้าหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมีผู้หญิงเดินมาขอดูจูหน่อยค่ะเนี้ยคือก็แล้วแต่กูใช่ไหมว่ากูต้องให้เขาดูไหม
ไม่ โอเคไหมไม่แต่ว่าพูดเลยไปไหนไม่รู้
มันของใครของมันไงใช่ป่ะอันนี้เราห้ามกันไม่ได้
พี่เกียงถ้าผมจะเอาพี่ตาถ่ายรูปได้ไหม
จะถามเขา
ไม่มันเป็น
มันก็ต้องขอหัวไหมล่ะ
มันเป็นแนวเซ็กซี่ไง
ไม่มันอยู่ที่เขา
ไม่ ผมก็ถามพี่เพราะว่าพี่เป็นแฟนเขาไง
ไม่ คือ
ไม่คือไม่ให้อ่ะที่บอกไม่
นี่ไม่เคยห้ามอะไรแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนั่นจะไปไหนอะไรเงี้ยแค่บอกว่าไปไหน
คำถามมึงไม่ห่วงมึงเลย
แล้วต้องไปด้วยกันเหรอ
เพราะว่า
ไม่ได้ไป
เพราะว่าที่เขาเปิดให้ผมดูอ่ะคือมันเป็นแนวแบบ
แนวนูดเหรอเฮ้ยแต่เมื่อกี้หนูเห็นคือแบบว่าเปิดข้างหลังปิดนมข้างหน้าเลยนะ
อันนั้นคือเพื่อนเขาถ่าย
หมายถึงว่ามันจะเอาไปถ่ายอย่างนั้น
ก็แล้วแต่เขาอันนั้นอ่ะถ้าแต่เขาแล้วแต่เขาป่ะ
โคตรเฟี้ยวเลย ทำไมผัวกูไม่เป็นอย่างนี้มั้งวะ
เอ้ามึงเอาไปได้ปะล่ะหมายถึงอ่ะ
โอ้โหกูเลยอยากชอบคำนี้เลย
เอาไปได้เปล่ามึงเอาไปได้เปล่า
นี่ไงก็ถึงของเขานี่ไง
หมายถึงว่ามึงเขาให้ไปแล้วแล้วมึงเอาของเขาไปได้เปล่า
ไม่มีไลน์แล้วไงก็เดี๋ยวคุยกัน
ก็หมายถึงอ่ะ
มีไลน์แล้วไงเดี๋ยวก่อน
มันแล้วแต่เขาเข้าใจไหม
เอ้ามึงแลกไลน์กันตอนไหนน่ะ
ก็แลกตั้งนานแล้ว
นานนะ ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มาเลยนะ
ก็ตอน
สักพักหนึ่ง
คุยกันแต่งงานนะสัตว์นี่พี่สะใภ้กู กูรู้ว่ามึงมันก็เจ้าชู้แหละไอ้เหี้ยแต่ว่าเว้นไว้สักคนนึงก็ได้
เบาได้เบา
ฮ่าฮ่า
โอ้สบาย
ทำเป็นไม่
100 ลูก 3,500โอเคป่ะพี่
โอ้โหลูก3,500แล้วกันนะดูหารแบบ
ลูกแล้วเท่าไหร่ลูกแล้วอะไรวะ
เริ่มต้นต่อรองได้
ไม่ถึง100 ลูกหรอกเชื่อพี่เลย
เพราะว่าพี่เตียนอยู่แล้ว
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูหาร
ขี้เกียจ
ได้เลยพี่ตาลโอเค
มันไม่ได้เยอะขนาด100ถ้าแค่15ก็คิดหน้าไม่ออกอะ
ไม่อาจจะเป็นช็อตรัวๆๆๆๆอย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะไม่ถึงก็อาจจะเป็นสัก 20 ลูกพี่
100 ลูก 3,500กูว่ากันเหนื่อยนะกูก็ว่ากันเหนื่อยเหมือนกันอะ
รูปละ35 บาท หารแล้ว
<laughs> เอาเหรอเอาเหรอถามจริง
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่เขา
แต่ก็ว่าเอาตังค์ก่อนแล้วเนาะ เขาโอเคแล้วนะอันนี้หนูเคลียร์ให้แล้วนะพี่เกียง
อืม
พี่ตังเขาโอเคแล้วนะ
ก็แล้วแต่เขาครับ ตัวเขา
ไม่แล้วพี่โอเคหรือเปล่า ไม่พี่โอเคไหม
พี่โอเคใช่ไหม
หมายถึงโอเคไง
พี่โอเคไหม คือก็ถามพี่ไว้ก่อนนะว่าพี่โอเคหรือเปล่า
ผู้ชายมันก็ต้องคุยกันนะเนาะ
ใช่พี่ใช่พี่
เออ
เอานี่เอาแฟนพี่เอาแฟน
ถึงจะบอกถึง ไม่
ถามว่าถามว่าโอเคไหมอ่ะผู้ชายมันไม่มีคำว่าโอเคหรอก
พี่ไปไง ตัวใหญ่
แต่ว่ามันมีแค่ว่า เราเข้าใจแฟนเราไหม ถ้ามันเป็นความสุขของแฟนเราเราก็ยอมได้
ไม่เป็นห่วงเหรอ
ก็เป็นห่วงแล้วจะให้ทำไง
แล้วมึงห่วงไหม
ก็เป็นห่วงไง
ไม่เป็นห่วงกับห่วงคนละเรื่องไอ้ห่า
ก็เป็นห่วงเป็นห่วงก็เป็นห่วงทุกครั้งที่เขาออกไปไม่ว่าบางทีเขาก็ไม่ได้ไปถ่ายนะไปแค่เป็นเพื่อนที่
เออ
เป็นเพื่อนตากล้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตากล้อง ก็เป็นห่วงทุกครั้งแต่ว่า
รัง
แต่ว่ามันคือความสุขของเขา
เดี๋ยว เป็นห่วงกับห่วงนี่กูว่ามันคนละคำกันนะ
แต่อันนี้หนูพูดไว้ก่อนเลยนะ คือแบบไอ้แก๊งถ่ายรูปเนี่ยเพื่อนหนูเนี่ยคือมันเหี้ยมันน่า
อ้าวแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ มันคือการตัดสินใจของเขาเองเขาก็อยู่มาจนแก่ป่านนี้แล้ว
ไม่มันไม่ใช่ทุกคน เออมันไม่ใช่ทุกคน
ไอ้ใช่เปล่ามึงเสียงสูงตอนปลายอ่ะไอ้นัท จะให้กูเผาเปล่า
มา เราจะไปคิดอะไรให้เขาไม่ได้หรอกเราเขาอยู่เออเขาอยู่มาจนแก่ป่านนี้นะ
แล้วแต่เขาอะเนาะ
ไม่ประเด็นคือทำไมกูรู้สึกเหมือนว่า
อีกหน่อย จะเข้าโรงแล้ว
เหมือนต่างจากตอนที่อยู่ไทเทคเนาะมึงเนี่ย <laughs> ต่างกัน
เขาให้กันลูกละ35จริงเหรอมึง
ไม่ใช่ คือถ้าเกิดแบบว่า ห่วงมากๆห้ามมากๆสุดท้ายถ้าไม่ใช่มันก็ไปอยู่ดี
อึดอัด
เออ
ถูกปะล่ะ
เออแม่งเป็น life coach ว่ะ
เออ
สุด ยอดฮะ
life coach เกียงไกรนภัสวีอะไรนะ
ไม่ใช
เออ่เออ
มันไม่ใช่ life coach อันนี้เราก็ต้อง เหมือนเราโยนหน้าที่เขาไปว่าเอาแล้วแต่คุณ
ให้เขาไปหาตังค์ด้วยวิธีนั้น
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับหาตังค์นี่หมายถึงก็แล้วแต่จิตสำนึกตัวเองว่าจะไปหรือจะควรจะไปหรือจะควรไม่ไป
เอ้ยแต่มึงอันนี้กู เหนื่อยแล้วว่ะ กูหิวด้วย อ่ะทุกคนปรบมือ
มาสุดยอดไอ้เหี้ยแม่งรักษาภาพพจน์ได้โคตรดีกูบอกให้
ปรบมือ ปรบมือให้พี่เกียงเลยค่ะ
กูเนี่ยประสาทจะแดก
มึงพี่เกียงไม่
อะไรครับ
มาแกล้งเฉยๆพี่
เนี่ยพี่ไม่เห็นกล้องหรอกล้องว่ะ
มึงไม่เห็นเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งวิบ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 ไอ้
ทำไมอ่ะ
ขอโทษพี่ขอโทษ
เหี้ยอัดอยู่เนี่ย
เอาแล้วมึงปิดของกูทำไมเนี่ย
ปิดก่อนไอ้นั่นรำคาญ
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่เห็นกล้องเหรอ
เห็นรู้ทำไมไม่ได้ถ่ายอะเหรอ
เออ
จะเอา react พี่ไง
เออพี่ไม่หึง
มันดันพวกผมมาอย่างเงี้ย
เออพี่ไม่หึงหน่อยเหรอ
เออเนี่ย
ไม่มันเป็นปกติอยู่แล้ว
ได้หันมองกล้อง
ไม่อ่ะก็มันเป็นปกติจริง
พี่เกียงเอาเขาไม่ลงจริง
เออเอาเขาไม่ลง
เอาเขาไม่ลงอ่ะ
เป็นปกติ
ยาก
ไม่
เออยาก
เมื่อกี้กูถึงกับต้องไปโวยวายพี่ตาเจ๊ไม่ไหวแล้วแม่งไม่นิ่งมากบอกแล้วเจ๊บอกแล้ว บอกถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันต้องมีการตุ๊บตับกันสักหน่อยแล้ววะ
แต่เห็นหน้าพี่เกียงตึงนะ ปกติกูมาหน้าไม่เคยตึงเลยนะ
มันก็มี
ผมก็ถาม
ไม่ใช่
คิดอะไรไหม
ถามว่าผู้ชายทุกคนมันก็คิดเหมือนกัน
เออก็คิดมากอยู่
มันก็คิดทุกคนแต่ทีนี้เราก็ต้องเคารพตัดสินใจพูดการตัดสินใจของคู่ชีวิตเราถูกปะล่ะ
เป็นเรื่องงานมันก็เลยแบบ
เออมันคนละเรื่องกันอ่ะ
โอเคครับ ตอนนี้นะก็เราก็พิสูจน์รักแร้ไปแล้ว เอ้ยรักแท้ของพี่ชายเราว่าเป็นคนที่ไม่ห่วงจริง ถ้าเมื่อก่อนนะเพื่อนผมคงโดนกระทืบไปแล้วนะครับวันนี้เขารอดตีนมาได้แล้วนะเราก็ปรบมือนะฮะยินดีให้เขาด้วย โอเคฮะ
ยินดีที่ไม่โดนตีน
ยินดีที่ไม่
กูไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
โอเคฮะ
อันนี้ถามก่อน ถ้าสมมติมีผู้ชายแต่งตัวอย่างนั้นมาจีบพี่ตาลรู้สึกไง เอาจริงๆเลยเอาจริงๆ
เอาเนี่ย
ถามพี่อะ
น่ะเออนั่นแหละอย่างนั้นนะพี่ดูสภาพมัน
ได้ชมเลย
โอเคป่ะถ้าเป็นอย่างนั้นโอเคป่ะ
ไม่โอเค
ถ้าแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เนอะ
เออ
เออ กูบอกมึงแล้ว กูบอกให้มึงแต่งตัวดีๆกว่านี้
แต่ละคน
เขาจะได้มีความหึงมึงบ้าง
รองเท้ายังแตะเลยอ่ะยังแบบพวกมึงนี่อะไรก็ไม่รู้
เออ
โอเคฮะถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ ช่อง JDc นะครับ JDai Channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามอีกช่องหนึ่งนะครับ ดวงใจ Channel ครับ แล้วเจอกันครับคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย